สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ Thailand Report คนไทยในต่างแดนค่ะ วันนี้พบกับดิฉันรัตนมนเทศใต้นะคะ กลับมาติดตามอัปเดตเรื่องราวข่าวสารกันได้อีกเช่นเคยค่ะ ผ่านทางรายการของเรานะคะ เริ่มต้นช่วงแรกกันเลยดีกว่าค่ะ กับช่วงสาระน่ารู้ค่ะ สาระแรกในวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่ประเทศออสเตรเลียกันก่อนค่ะ คุณผู้ชมคะ นายธีรเทพ พรหมวงศานนท์ กงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์และนางพันธุมาศภริยา ไปร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดงานกีฬาสัมพันธ์ และวันรำลึกผู้มีพระคุณของโรงเรียนภาษาไทยวัดพุทธรังสีจัดขึ้นที่โรงเรียนสแตนมอร์นะคะ งานนี้ก็เป็นกิจกรรมของโครงการสอนภาษาและวัฒนธรรมไทย ภาคฤดูร้อนประจำปี 2556 เป็นปีที่ 22 แล้ว มีครูอาสาจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รวม 6 คนมาเป็นผู้สอนอีกด้วยค่ะมาถึงช่วงของสาระที่ 2 กันบ้างค่ะ คุณผู้ชมคะ ด้านของคุณดำริศวิริยกุลบรรณาธิการของรายการค่ะ ก็พาไปนะคะทัวร์ที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ พาไปชมพิพิธภัณฑ์ราเมนหรือว่าบะหมี่ญี่ปุ่นที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะไปที่เมืองโอซาก้านะคะ ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็ตั้งขึ้นมาเพื่อสืบสานเรื่องราวของบะหมี่ญี่ปุ่น ให้ชนรุ่นหลังและก็นักท่องเที่ยวได้ทราบกันด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังจำลองร้านค้าทำบะหมี่รสชาติต่างๆ พร้อมทั้งเปิดให้ผู้เข้าชมได้อุดหนุนร้านค้าต่างๆอีกด้วยแหละค่ะ และก็มีการแสดงโชว์ศิลปะการประดิษฐ์ลูกโป่งในรูปลักษณ์ต่างๆด้วยให้ชมกันแบบตื่นตาตื่นใจนะคะ และแน่นอนค่ะ ผู้ที่ไปชมนะคะ ก็เรียกได้ว่าตื่นเต้นกันไปตามๆกันเลยทีเดียวนะคะ และนั่นก็เป็นโดยรวมนะคะสำหรับสาระน่ารู้ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะไปพบกับช่วงสัมภาษณ์พิเศษ และนาทีธรรมนาทีทองกันก่อนเดี๋ยวกลับมาค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับรองศาสตราจารย์ดร.เพ็ญพิไล ฤทธาคณานนท์ค่ะท่านเป็นรักษาการอธิการบดีที่มหาวิทยาลัยพายัพที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะสวัสดีค่ะท่าน ค่ะอยากจะให้ท่านเล่าความเป็นมาในการจัดงาน สัมมนาวิชาการผ้าอาเซียนครั้งที่5ค่ะท่านในการที่จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนปี58เนี้ยค่ะท่าน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ความเป็นมาของการที่มหาวิทยาลัยพายัพจะเป็นเจ้าภาพ จัดผ้า สัมมนาผ้าพื้นเมืองอาเซียนครั้งที่ 5 นะคะ
ค่ะ
ก็เริ่มขึ้นจากการริเริ่มของสมาคมอาเซียน Textile Arts Community ที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ซึ่งได้จัดไปครั้งแรกที่ประเทศอินโดนีเซียสำหรับการจัดสัมมนาผ้าอาเซียนครั้งที่ 5 เนี่ย ทางสมาคมอาเซียน Textile Arts Community ก็มีความประสงค์ที่จะให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะจัดที่เชียงใหม่ด้วยนะคะ จึงได้มาติดต่อมหาวิทยาลัยพายัพขอเชิญให้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้
ค่ะ
ซึ่งมหาวิทยาลัยพายัพก็ได้รับตอบรับการเชิญเป็นเจ้าภาพนะคะ
ค่ะ
วัตถุประสงค์ของการจัดสัมมนาวิชาการนะคะ ก็เพื่อที่จะเป็นโอกาสที่ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าพื้นเมือง แล้วก็นัก วิจัย นักวิชาการ นักออกแบบเสื้อผ้า นักธุรกิจ ศิลปิน นักศึกษา แล้วก็ผู้สนใจทั่วไปเนี่ยจะได้มาร่วมประชุมกัน เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆที่เกิดจากการวิจัยเนี่ย เพื่อเผยแพร่ออกไป แล้วนอกจากนั้นเราก็ยังมีความปรารถนาที่จะให้พัฒนาผ้าพื้นเมืองเนี่ยเข้าสู่ตลาดประชาคมโลก ให้คนนิยมในการใช้ผ้าพื้นเมืองมากขึ้น
ค่ะ ค่ะเป็นโครงการที่น่าสนใจมากเลยนะคะอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาชมวันต่อไปกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
สิ่งต่างๆนั้นมีดีมีเสียอยู่ในตัวของมันเอง คนบางคนก็เหมือนกัน คนบางคนนั้นมองในบางมุม ก็ค้นพบสิ่งที่ดี แต่มองในบางมุมก็ค้นพบสิ่งที่ไม่ดี ฉะนั้นเวลาเราจะมองจะวินิจฉัยอะไรต่างๆ ก็ตาม อย่ามองมุมเดียว พระพุทธองค์ทรงสอนเราว่า เวลาที่เรามองช้างต้องมองช้างทั้งตัว อย่าไปมองจุดใดจุดหนึ่ง แล้วเอาหนึ่งมาสรุปเป็นทั้งหมด เพราะวิธีคิดเช่นนั้นเป็นวิธีคิดแบบแยกส่วน ลดทอนความจริงออกเป็นส่วนๆทำให้เรามองไม่เห็นองค์รวม ด้วยวิธีคิดเช่นนี้เวลาเรามามองคนก็เหมือนกัน เราอย่าไปมองเฉพาะจุดที่เราอยากจะมอง เราควรจะมองจุดที่เราไม่อยากมอง แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของเขาด้วย ถ้ามองอย่างนี้เราจะเห็นคนคนนั้นตรงตามความเป็นจริง ว่าคนหนึ่งๆนั้นแง่ดีก็มี แง่เสียก็มี แง่ไหนที่เป็นแง่ดีแง่งาม เรายกย่องเขาได้ แง่ไหนที่เป็นแง่ไม่ดีไม่งาม ถึงแม้เราไม่ยกย่องก็ไม่จำเป็นจะต้องไปด่าเขา แต่เราสามารถเอาด้านที่ไม่ดีไม่งามนั่นแหละ มาสอนจิตสอนใจตัวเองว่าจงอย่าเอาอย่างเขา
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ผมอยู่กับผอ.กองสัญชาติและนิติกรนะครับคุณธราตรีชวชตานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับ ผอ.ก็เพิ่งมารับงาน
ครับ
ใหม่ ๆ เลย
เมื่อเดือน
ได้กี่เดือนแล้วครับ
วันที่1 พฤษภาครับผม
ครับ ก่อนมาอยู่ที่นี่มาจากหน่วยงานไหนครับ
ครับ ผม ครับผมประจำการที่สถานทูตไทยณกรุงมานามาประเทศบาเรน
บาเลน
ราชอาณาจักรบาเรนครับ
เพราะฉะนั้นต้องเล่าเรื่องบาเลนนิดหน่อย <laughs> ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างบาเลนกับไทย
ครับ บาเรนก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ผมได้ทำงานในประเทศตะวันออกกลาง
ครับ
นะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทำงานที่เกี่ยวข้องกับแรงงาน
ครับ
แล้วก็มี ที่สำคัญเท่าเทียมกันพอๆกันก็คือปัญหาหญิงไทยในตะวันออกกลาง
ครับ
โดยเฉพาะในประเทศบาเรนก็เป็นประสบการณ์ที่หามากที่ผมเคยได้ทำงานมา
เป็นปัญหามาก ครับแล้วทีนี้มาอยู่กองสัญชาติและนิติกรเนี่ยอันนี้กองนี้ชัดเจนมากเลยในเรื่องของการบริการ คนเรื่องเอกสารและเรื่องการดูแลเรื่องความสัมพันธ์ของคนในต่างประเทศเลย แล้วก็ที่สำคัญคือกองนี้เป็นกองที่ทำรายได้มากที่สุด เข้ากระทรวงการต่างประเทศเวลานี้
ครับ
ก็ถือเป็นภาระหนัก
ใช่ครับ
ตอนนี้มารับงานแล้ว จะมีโครงการพัฒนาปรับปรุงการทำงานอย่างไรบ้างและปัญหาที่ผ่านมาเจออะไรบ้างตอนนี้
ครับ ครับก็ ผมก็ต้องขอบคุณอดีตท่านผอ.นะฮะท่าน ปัจจุบันก็เป็นอุปทูตนะฮะท่านอุปทูตวิจักรนะฮะ
ครับครับ
ที่พัฒนาโครงการระบบ กระบวนการ process งานเนี่ยเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ
ครับ ครับครับ
ซึ่งมันยังถึงแม้ว่าจะใช้ได้อยู่แต่มันก็ล้าสมัยนะฮะก็
ครับ
ทีนี้ผมมารับหน้าที่ตอนนี้ก็พอจะรู้ระบบบ้างแล้ว
ครับ
นะครับก็กำลังคิดปรับปรุงที่จะเปลี่ยนซอฟต์แวร์ใหม่นะฮะปรับปรุงระบบภายในกระบวนการคือให้กระบวนการ
ครับ
เร็วแล้วก็ง่ายแล้วก็สะดวกขึ้นทั้งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติและก็ผู้มารับบริการทั้งสองฝ่าย
ครับ ครับ
นะครับทางกองก็ได้หารือกับ เป็นการภายในและกับบริษัทที่เกี่ยวข้องนะฮะว่าจะมาปรับปรุงระบบ
ครับ
ตรงไหนที่ให้มันสะดวกรวดเร็ว
ครับเท่าที่สังเกตมีคนมาใช้บริการตกวันประมาณเท่าไหร่
นะครับ ตอนนี้นะครับ เอกสารเนี่ยประมาณจำนวนเอกสารนะประมาณ 400 รายการต่อวัน
ครับ
นะฮะคนก็เป็นพัน
ครับ
ต่อวันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีทั้งงานที่ปกติ
ครับ
ซึ่งเราใช้เวลา 3 วันทำการนะครับในขณะเดียวกันก็ เห็นใจประชาชนนะครับเราก็เพิ่มช่องทางด่วนให้
ครับ
นะครับแต่โดยที่ว่าเจ้าหน้าที่ผมนี่มีข้อจำกัด
ครับ
เรื่องปริมาณจำนวนเจ้าหน้าที่น้อยนะครับ
ครับ
ก็จะผมปัจจุบันเนี่ยงานด่วนก็มีแค่ ประมาณ 30 ชุดต่อวันแต่แน่นอนถ้ามีมากกว่านั้น ทางกองก็จะดูเป็นเคสเคสเป็นรายๆนะฮะก็จะเรียกว่าบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนนะครับ
ครับ ครับ คือหมายว่าอยู่กองนี้ต้องพัฒนาเรื่องการบริการ
ครับ
เราต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้เร็วขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ เท่าที่ผ่านมานี่เป็นปัญหา ที่เท่าที่ พบบ่อยๆเป็นประจำคือปัญหาอะไร
ครับ คือปัญหาเพราะว่ากองการรับรองเอกสารนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอกสารนะครับท่านนะฮะก็คือหนึ่ง
ครับ
ผู้มายื่นคำร้องเนี่ยอาจจะเอกสารไม่ครบถ้วน
ครับ
นะครับและที่สำคัญก็คือเอกสารก่อนที่เจ้าหน้าที่ผมจะเซ็นรับรองมันจะต้องไปแปลมาก่อน
ครับ
อันนี้เป็นปัญหาหนัก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการแปลเนี่ยอาจจะแปลไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้อง
ครับ
ไม่สมบูรณ์
ครับ
เจ้าหน้าที่ผมก่อนที่จะเซ็นได้ก็ต้องมาตรวจเอกสารเพราะฉะนั้นเลยกลายเป็นภาระ
ครับ
นะครับก็ตอนนี้ก็เลยก็จ้างเจ้าหน้าที่ด้วยเพื่อมาตรวจเอกสารเพื่อก่อนที่จะเจ้าหน้าที่มาเซ็นอีกทีเราก็มีบริการอันนี้เป็นเรื่องภายในของกองผมเองนะฮะครับ
ครับแต่เราต้องคือเน้นเป็นการภายในของเราแต่ว่าเรื่องของการบริการให้ได้ตามกำหนดเวลา
ครับ
แล้วก็ที่กำหนดไว้นะครับแต่ว่า3วันผมก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่ยังครองตำแหน่งหน่วยงานที่บริการประชาชนได้รวดเร็วของสำนักงานข้าราชการพลเรือนนะฮะคือทั้งกรมเลยนะฮะ พัฒนาเรื่องการบริการได้เร็วกว่าที่อื่นมากนะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็น ภารกิจที่สำคัญของการบริการแต่ว่าต้องขอรบกวนผอ.อีกตอนหนึ่งใน
ครับ
คุยเรื่องของหน่วยงานใหม่ที่ตั้งขึ้นมาคือเรื่องของ ศูนย์รับแปลเอกสารซึ่งอันนี้คิดว่าท่านผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศคงจะสนใจนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณผอ.กองสัญชาติและนิติกรกรมการกงสุลนะครับคุณธาตรีชาวชตานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
กลับเข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนนะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะไปติดตามปฏิทินแรกกันก่อนนะคะเริ่มกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะนางเพ็ญวิภาโสภาพันธ์นะคะเป็นตัวแทนสภาวัฒนธรรมไทยในสหรัฐอเมริกาเมืองฟรีมอนต์รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะก็ได้รับฟังนโยบายแล้วก็คำแนะนำเรื่องการเผยแพร่และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมค่ะปิดท้ายกันด้วยปฏิทินที่2นะคะไปกันที่ประเทศเยอรมนีค่ะสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเบอร์ลินนะคะก็ได้เชิญชวนชาวไทยไปร่วมฟังการบรรยายธรรมแล้วก็ร่วมปฏิบัติธรรมนะคะในหัวข้อที่มีชื่อว่าเพียงแค่รู้นั่นเองนะคะโดยพระอาจารย์นวลจันทร์กิติปัญโยในวันที่ 31 มกราคมจนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ระหว่างเวลา 9 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาที่อาคารวิลล่าสถานทูตนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 03079481101 นั่นเองนะคะอย่าลืมไปกันเยอะๆค่ะในวันที่ 30 มกราคมนี้ขออภัยค่ะ 31 มกราคมนะคะจนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้นั่นเองค่ะและนั่นก็เป็นทั้งหมดนะคะของ Thailand Report ในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะและแน่นอนค่ะคุณผู้ชมท่านไหนที่ติดตามรับชมรายการของเราแล้วอยากจะนะคะมีการส่งเรื่องราวข่าวสารต่างๆมายังรายการก็สามารถส่งเข้ามาได้ผ่านทางอีเมลของรายการนะคะ thaioverseas1@gmail.com ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะและพบกันใหม่กับ Thailand Report คนไทยในต่างแดนวันนี้ดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย